สวัสดีครับ ผมจะมาซื้อสินค้าให้ดูกันนะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็เลือกไปไว้ในตะกร้าครับ เยอะๆครับ ยังไม่พอซื้ออีกครับ ซื้ออีกกดไปที่หน้าหลักนะพิมพ์ค้นหาก็ได้ครับ ถ้าไม่เลือกเลื่อนนะครับ ก็ค้นหาเลย วันนี้นะครับก็จะซื้อเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ลงไปในตะกร้าครับ เป็นหม้อนึ่งครับหม้อนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ ห้า เอ็ม พี กดใส่ตะกร้าเลยนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ กดยืนยัน ก็จะไปอยู่ในตะกร้าครับ ไปอยู่ในตะกร้านะครับหม้อนึ่ง ตะกร้าผมซื้อไว้เยอะเลยครับ อ่าไม่พอครับ กดไปอีกครับ เหลืออะไรอีก ซื้ออะไร ค้นหาครับ กดค้นหา อ่า ซื้อกาแฟ ตอนนี้กาแฟมาแรงเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า กาแฟชุดแพ็กเกจก็มี อยากทานทานกาแฟสุขภาพนี่กาแฟสุขภาพกดเข้าไปดูครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้ สามสิบเจ็ด เอ็ม พี เป็นกาแฟครับไม่มีน้ำตาล น่าสนใจครับ เอามาลองสัก สองชุดเลยนะครับ กดยืนยันครับ โอเค เรียบร้อยไหม ไปดูที่ตะกร้าครับ ตะกร้า โอเค ได้ของเยอะเลยนะครับ วันนี้ซื้อสะสมได้นะครับ ใครซื้อทีละชิ้นสองชิ้นครับ มีอะไรบ้างครับ กาแฟผ้าอนามัยก็มีครับ หม้อนึ่งครับ ขนมก็มีครับ ปลาเส้นนะครับ ถุงขยะดำนะครับ ถาดทำน้ำแข็งครับ ซิมครับ โอเค เยอะเลยครับ ยอดจ่ายเท่าไหร่ครับ สองพัน ครับ สองพัน ได้ เก้าสิบเก้า เอ็ม พี ครับ เราทยอยซื้อครับ ภายในเดือนให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ครับ ผมก็จะซื้อนี่แหละครับ ส่วนวันนี้ซื้อเพิ่มอีกนะครับ ให้มันครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีค่าจัดส่งไหมครับ นี่ค่าจัดส่งก็จะมีบอกครับ แต่ละร้านก็จะมีร้านครับ อันนี้คือร้านหนึ่งนะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ร้านนี้อะไร นี่คือ partner ครับ partner ร้านนี้นะครับ ไม่มีค่าจัดส่งครับ ไม่มีค่าจัดส่ง ไม่มีค่าจัดส่งเลยนะครับ ก็เบ็ดเสร็จมีค่าจัดส่งแค่ ห้าสิบ บาทเองครับ เสียค่าจัดส่งแค่ร้านเดียวครับ บางร้านไม่เสียค่าจัดส่งครับ เขาจะส่งให้ฟรี แบรนด์ partner บางร้านนะครับ บางร้านก็มีค่าจัดส่งครับ ก่อนชำระเงินก็ตรวจสอบได้นะครับ โอเคชำระตามนี้นะครับ สองพันเก้าสิบสาม บาทนะ สั่งซื้อครับ ครับ ผมซื้อเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี แล้วเห็นไหมครับ เพราะว่า เอ็ม พี ครั้งนี้ผม เก้าสิบเก้าจุดสี่ เอ็ม พี นะครับ ยอดมันจะเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราต้องการซื้อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คนที่ยังไม่พ่วงบัญชีก็ไปพ่วงครับ ทางแบงกิ้งก็ได้นะครับ ผมจ่ายผ่านบัตรเดบิตนะครับ แต่ผมทำเรียบร้อยแล้วครับ ผมซื้อหลายรอบแล้วนะครับ กดยืนยันครับ ซื้อหลายรอบแล้วครับ ใครที่ยังไม่ซื้อยังไม่ทำรายการนะครับ เน็ตแบงกิ้งก็ไปทำนะครับ ส่ง โอ ที พี ครับ ก็จะไปที่ โทรศัพท์นะครับของทางธนาคารนะครับ ก็จะแจ้งมานะครับ ก็กดหมายเลข โอ ที พี ครับ แจ้งมาแล้วครับ หมายเลข โอ ที พี ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ หก ใช่ไหม หก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดผิดครับ โอ ที พี หก สี่ ห้า แปด ครับ กด Submit ครับ กด Submit เลยนะครับ เพื่อยืนยันรหัส โอ ที พี ครับ กดหรือยัง ไปหรือยังครับ อ๋อ ไม่ใช่ครับ รหัส โอ ที พี ผิดครับ กดใหม่ครับ กดใหม่ รหัส โอ ที พี ต้องเป็น หก ตัวนะครับ เจ็ด เก้า สี่ ห้า ห้า หก ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ก่อนจะกด Submit นะครับ เป็น หก ตัวนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ไปแล้วนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ซื้อสะสมครับ สำเร็จครับ กดสำเร็จตรวจสอบรายการสำเร็จนะครับ ทุกครั้งก็ไปยืนยัน เอ็ม พี ด้วยนะครับ เพื่อนะฮะ แล้วก็กดถูกต้องฉันอ่านถูกต้องนะครับ กดยืนยันทุกอันเลยครับ กดยืนยันทุกอันเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มีรายการไหนที่ยังไม่กด กดยืนยันนะครับ ฉันได้อ่านข้อตกลงถูกต้อง ยืนยันนะครับ กดยืนยันให้เสร็จนะครับ ทุกอันนะครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ การสั่งซื้อนะครับ สะสมได้ให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี เราจะได้ อ่า เป็น Junior Pacer นะครับ หรือเข้ามาซื้อกินซื้อใช้สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ได้อย่างง่ายดายครับ เปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้นะครับ ด้วยกันกับทำมุมการทำmoomallนะครับ ฝากกันไว้นะครับ สวัสดีครับ